Vlad and Niki.
คริสจ้าวันนี้เราจะมาทำ challenge กล่องกันนะจ๊ะ
เย้ฮ่า
ไปเลยจ้า นี่ไงเราจะต้องทำให้พัดลมหยุดหมุนพอหยุดหมุนแล้วเราก็สามารถไปที่ห้องต่อไปได้
โอ เคฮะ
โอเคจ้ะเฮ้ย
มานี่แล้วกันนะ อ๋อ เย้เย้ได้แล้ว
โอ้ถ้าอย่างนั้นคานเข้าไปในท่อนี้เลยเร็วเข้าคริส คริสจ๊ะหนูจะต้องตามหากุญแจ
ได้เลยฮะ เฮ้ยมันจะกระจีอ่ะแต่ว่าไม่เห็นเจอกุญแจแล้ว เออหรือว่าอยู่ในเนี้ย
คริสอย่าเพิ่งยอมแพ้นะจ๊ะลองดูอีกครั้งหนึ่ง
โอเคฮะแม่ หายอะไรอยู่ข้างในอ่ะ อร่อยจังเลยฮะเยลลี่เนี่ย ว้าวกุญแจเจอแล้ว
คริสเร็วเข้าจ้า ใช่แล้วลูกทำได้คริสคริสจ้า แม่อยู่นี่ลูก <laughs> ดูสิไปที่กล่องต่อไปเลยจ้ะไปเร็วเข้าไปเร็ว
โอเคไปแล้วนะ สุดยอดไปเลยนะเนี่ยย่า
แต่ว่าอย่าเล่นเพลินนะต้องออกไปจากที่นี่ดูสิเราจะต้องเอาบล็อกเนี่ยออกไปจนกว่าจะเจอกุญแจนะ
เย้
โอ๊ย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 ลูกรักโดนหน้าหมดแล้ว
ผมเจอแล้วฮะ โอเคงั้นเปิดเลยแล้วกันนะ
ไปไปตามลูกศรเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูจะต้องเอาลูกบอลเนี่ยใส่ลงไปในถังนี้นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมหากุญแจด้วยแหละ
โอเคฮะ
คริสเร็วเข้าเวลาจะหมดแล้วนะเร็ว
โถแม่อ่ะเล่นอยู่ได้รู้แล้วนะได้เวลาเร่ง speed เย้ได้แล้วได้แล้ว
ต้องแทงลูกโป่งให้แตกถึงจะได้กุญแจ
อ๋อกุญแจเหรอฮะได้เลย
เร็วเข้าลูกรักหนูมีเวลาแค่ยี่สิบสามนาทีนะ
เจอแล้วฮะแม่เย้เย้เย้ โอ้
ด่านนี้เป็นด่านเลเซอร์หนูจะต้องทำตัวให้อ่อนเข้าไว้จะได้ไม่โดนเลเซอร์ยังไงล่ะ
ย โห ยากอะแต่ก็ลองดู เรียบร้อยขอกุญแจน่ะ
นี่จ้า
ขอบคุณนะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ว้าวพื้นเป็นลาวาแม่
คริสดูสิลูก ลองใช้น้ำราดดู
โอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ แม่ฮะแม่ดูดิ นี่ผมเจอกุญแจแล้วฮะ
โอ้ยคริสมาแล้วเหรอดีจังเลยลูกมามามาเร็วเข้า
เอ้ามันไม่ตอบสนองเลยแล้วต้องทำไงอ่ะเนี่ยลองกดปุ่มดูดิโอ้ต้องต่อ power เหรอ
โอ้โอ้คริสดูข้างหลังหนูสิ
อ๋อรู้แล้ว เราจะต้องต่อเจ้านี้แล้วก็ต่อเจ้านี่ โอเคฮะเรียบร้อย
คริสมาแล้วเหรอจ้าดีจังเลยสำเร็จแล้วนะเย้ <laughs> ลองใช้จินตนาการและความสามารถของเพื่อนๆดูนะ โอ้ นิกกี้ดูสิมีปุ่มด้วยอะ กดเลยหนึ่งสองสาม โอ้ฮะ เราจะออกจากตรงนี้ได้ยังไง นิกกี้อยู่มา อยู่ มากดปุ่มกัน อืมโอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณนะ ผมรวยแล้ ว ท้องเหรอ ผมต่อ อ๋อ สุดยอด ผมชอบนุ่มนิ่มอ่ะ เลือกสีอะไรดีนะอ๋อสีเขียว แล้ว ว้าวป๊อปทูบ เจ๋ง สวัสดี อ๋ออ๋อ โอ้ ดึงแล้ว ผมต้องหาปุ่มออก อ๋อ ผมรวยแล้ววู้ฮู้ นี่นิกกี้นี่เงินปลอมอะ โหเกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะผมทำเงินหายไปแล้ว ปุ่มออกอยู่ไหนนะ อืม Pop It เย้ ไปกันเลย ฮะ No! อ้าแมงมุม เฮ้ยได้เวลาพักแล้ว อืมเลือกอันไหนดีนะอ๋อ เย้เย้ นั่นไม่ใช่ปุ่มออกนี่นะ อ้าว เจ๋ง ยู ว่างเปล่าเหรอ โอ้โอ้ รถของเล่นล่ะ รุ่นรุ่นรุ่น ไปกันเลย
เฟรนช์ฟรายส์ อร่อย วลาดอยากกินปะ
เออไม่ขอบคุณนะ ไปกันเลย ฮะทุกอย่างไปไหนแล้วอ่ะอีกแล้วเหรอ
ฮะ
โอ้ หนึ่งสองสาม
เย้มัชเมลโล่
อยากอยู่ตลอดไปเลยอ่ะ
พร้อมด้วย